เกี่ยวกับสินค้าพอพูดถึงเรื่องความถี่หรือว่า frequency แล้วเนี่ย มันมีหน่วยการวัดค่ะทุกคน ถ้าเป็นส้อมเสียงเนี่ยจะมีหน่วยการวัดเป็นเฮิร์ตนะคะ ไม่ใช่เมกะเฮิร์ตแต่ถ้าเป็นTensor Ring นะคะ Tensor Ring หน่วยการวัดที่ใช้ เป็นเมกะเฮิร์ตนะคะ จริงๆแล้วไม่ผิดเลยเราจะใช้เฮิร์ตหรือเมกะเฮิร์ตก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้อง ใช้ให้ถูกแล้วก็ให้ค่าที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างนะคะ ที่ต่างว่า Tensor Ring อันนี้ 144 เมกะเฮิรตซ์นะคะ คุณบอกว่าเอ้ยต้องใช้เฮิร์ตสิได้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะให้ความถี่เป็นหน่วยวัดที่เป็นเฮิร์ตคุณก็ต้องเอาไปคูณกับ 10 ยกกำลัง 6 หรือว่าใช้สูตรเติมเข้าไปอีก 6 ตัวนะคะ มันก็จะกลายเป็น 144 ล้านเฮิร์ต นี่ก็คือในส่วนของ Tensor Ring นะคะ แต่ถ้าหน่วยการวัดของส้อมเสียงเนี่ย ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ชัดเลยนะคะว่า 528 เฮิร์ตซ์คุณเห็นความแตกต่างอะไรไหมนะคะ ความแตกต่างอันนี้ก็คือ หน่วยเป็นเมกะเฮิรตซ์หน่วยที่ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพอแปลงออกมาเป็นเฮิร์ตซ์ให้มันเป็นหน่วยการวัดเดียวกันกับส้อมเสียงแล้วเนี่ยเขามีค่าถึง 144 ล้านเฮิร์ตซ์ คุณเวลาเทียบนะคะ คุณต้องเทียบด้วยใช้หน่วยเดียวกัน ทุกการวัดเนี่ยใช้ได้ทุกหน่วย เพียงแต่ว่าเวลาเราจะเรียกเนี่ย เราจะไม่เอาหน่วยที่มันโอ้เป็นล้านล้านมาพูด เราก็ต้องใช้หน่วยที่มันเป็นตัวเลขที่มันน้อยๆ